กัดแล้วครับกัดแล้วเรียบร้อยครับกัดเป็นโดนครับกบยางเอ๋ไร่ขิง18เทอร์โบครับกัดเป็นโดน ขึ้นไปข้างบนนะครับ ย่ามลกมาก กัดเป็นโดนครับ กบยางเอเทอร์โบ กัดเป็นโดน สายสวยอยู่ครับ ก็มาไร่ขิง12ครับผม คลองไม่ใหญ่มากครับผม เต็มเต็มครับ เห็นไหมเพื่อน กบยางน้าเอ๋เทอร์โบ กัดเป็นโดน เบ็ดเปิด 100% ครับผม จะไปออกมาเป็นแนวแมลงตะกั่วแตนครับผม โอเค